สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ น้ำไหลแรงมากดูน้ำด้วยนะคะท่านผู้ชมดูเรือด้วยดูน้ำด้วยภาพจะย้อนแสงสักครู่นะคะเพราะเรือมาที่ตะวันตกตุ้มอยู่ที่ตะวันออก <laughs> ข้ามไปฝั่งนู้นไม่ทัน ถ้าข้ามไปเรือก็ไปแล้วท่านผู้ชม ขออนุญาตย้อนแสงสักครู่ เลี้ยวแล้วนะคะ น้ำไหลแรงมาก ลำใกล้กล้องสูตรพรปิยะ91นะคะ ไหลค่ะพรปิยะ91ไหลนะน้ำมันหักท่านผู้ชมโอ้โหดูเรือลำขวาสุด โอ้โห ขนถ่านหินมานะคะท่านผู้ชม3เรือโป๊ะ เดินตามเรือกันสักครู่นะคะ มีแกว่งมีเอียง ทีมนี้พรปิยะทั้งทีมเลยนะคะท่านผู้ชมเรือโป๊ก็พรปิยะนะคะขนถ่านหินมาค่ะตามเรือโป๊ทั้งหมด สี่หัวเรือลากจูงด้านหน้าหนึ่งเรือขนาบข้างหนึ่งเรือตรงท้ายนะคะ โอ้โห เด็กนักท่องเที่ยวบอกน้ำน่ากลัวน้ำไหลแรงมากนะคะท่านผู้ชมขึ้นสูงด้วย ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ